สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของนิเคอิเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ สามสิบ เมษายน ปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเช้า ห้า กับ แปด หก กับ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า หก ห้า แปด ห้า เก้า แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด ห้า แปด หก แปด เก้า เก้า แปด ห้า แปด หก เก้า เก้า แปด หนึ่ง หก แปด หนึ่ง เนาะ จับคู่ก็ ห้า แปด แปด ห้า หก เก้า เก้า หก แปด เก้า เก้า แปด ห้า หก หก ห้า นะ ต่อไปบ่าย เก้ากับสอง แปดกับหนึ่ง เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า หก เก้า เจ็ด เก้า แปด สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง ห้า สอง หก สอง เก้า เก้า สอง หก แปด หนึ่ง ห้า ห้า เก้า สอง สอง แปด หนึ่ง จับคู่ก็เก้า สอง สอง เก้า แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด แปด สอง สอง แปด สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ อย่าลืมบ่ายลุ้นเช้าเช้าลุ้นบ่ายเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะคะ เก้ากับแปดมาเหมือนกันเนาะ ต่างกันหนึ่งกับสอง ห้ากับหกนะคะ ห้าแปดสองก็ได้นะ หกแปดหนึ่ง ห้าหกแปด สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีกันทุกคนนะคะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยเด้อ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ